สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานกับดิฉันนภาพรตอพลนะคะ คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานผ่านทางหน้าจอทีวีที่บ้านได้เลยนะคะ คุณผู้ชมกดไปที่หมายเลข 11 ค่ะ หรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์นะคะ คุณผู้ชมก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ของทีวีอีสานนะคะ พิมพ์คำว่า NBT UBON นะคะ สามารถที่จะรับชมแล้วก็แชร์รายการไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะชมรายการนี้ย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เข้าไปที่ YouTube ของ NBT 11 อุบลก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมเองก็จะเห็นรายการ ที่หลากหลายมากขึ้นนั่นเอง สามารถที่จะติดตามรับชมย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้รายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลเรื่องของผิวหน้าผิวกายด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากงานั่นเองนะคะ เชื่อว่าหลายคนก็คงจะเคยใช้ผลิตภัณฑ์นี้ หรือว่าอาจจะลองเขาเรียกว่าใช้ผลิตภัณฑ์จากงาแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้คนที่เขาทำผลิตภัณฑ์นี้เขามีความรักความคลั่งไคล้ในเรื่องของการดูแลผิวพรรณเรื่องของกลุ่มสกินแคร์มากๆเลยค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ร่วมรายการ2ท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกก็คือคุณชูศรีกตัญญุตานันท์นะคะ ท่านเป็นผู้จัดการดุสิตาค่ะ และอีกคนหนึ่งก็คือคุณพันธิวากิจเพิ่มเกียรติหรือว่าน้องอันวานะคะ เป็นฝ่ายการตลาดดุสิตานะคะ ตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่ในรายการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะวันนี้ทั้งสองท่าน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีทุกเจนเลยนะคะในรายการของเรา <laughs> แล้วก็ดูผิวหน้าแต่ละท่านนี่คือดูแบบว่าโกงอายุมากๆเลย เพราะว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าโกงอายุผิว ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะเล่าถึงเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์แต่ละตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์ดูแล ผิวพรรณของเราหน่อยนะคะ ถามพี่ชูศรีก่อนก็แล้วกันว่าคิดยังไงถึงไปเห็นผลิตภัณฑ์เรื่องของงา งาก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เมืองไทยก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ ไป เขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจยังไงถึงได้นำงามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลผิวคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ เรื่องของเรื่องคือเป็นคนชอบดูแลผิวพรรณนะคะ แล้วก็ ในตลาดนะคะเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจาก น้ำมันมะพร้าว นะคะ จากมะรุมจากแครอท จากหลายๆอย่างแต่งาเนี่ยยังไม่มี แล้วก็เป็นที่รู้จักกันมาเก่าแก่นมนานแล้วว่างาเนี่ย ประโยชน์มหาศาลนะคะ ใช้กินก็ได้บำรุงร่างกาย ใช้บำรุงผิวพรรณได้หมดเลยก็เลยได้ไอเดียว่าน่าจะงานี่แหละตอบโจทย์ ของผลิตภัณฑ์ดุสิตานะคะ ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยเป็นสกินแคร์ที่ มีส่วนผสมจาก งาขาวโดยการ สกัดเย็นนะคะ เพราะฉะนั้น สารอาหารคุณประโยชน์ต่างๆที่บำรุงดูแลผิวเนี่ยจะอยู่ครบถ้วนเพราะว่าไม่ได้ใช้ความร้อนค่ะ ดุสิตาของเรานะคะมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด นาทีนี้นะคะ7ตัว
โอ้โฮมี7ตัวแล้วนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากงาทั้งหมดเลย
7 ตัวแล้ว มีส่วนผสมมีส่วนประกอบของจากงาคือจุดขายของเราคืองา
อืมค่ะแล้วถามก่อนว่าถามพี่ชูศรีก่อนว่าคือผลิตภัณฑ์จากงาถือว่าเป็นวัตถุดิบในเรื่องของภาคการเกษตรที่มีการปลูกด้วยในพื้นที่ของอุบลราชธานีหรือว่าพื้นที่ภาคอีสานตอนนี้เรื่องของงานี้ยังมีเพียงพอในการที่จะเป็นวัตถุดิบในการผลิตไหมคะเยอะไหมคะส่วนใหญ่ใครเป็นคนปลูกตรงนี้เยอะคะพื้นที่ไหน
รอบๆมหาลัยอุบลเขาทำเกี่ยวกับเรื่องงาเขาก็มีพื้นที่ปลูกแล้วก็ชาวบ้านคือมันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นพืชเศรษฐกิจหลังนาหลังฤดูการทำนาอันนี้จริงๆแล้วถ้าทางส่วนราชการ
อืม
สนับสนุนก็จะดีนะคะเป็นพืชเศรษฐกิจได้อีกตัวหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้งานี่เราเอาส่วนไหนคะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้อะค่ะ
เมล็ดงา
อานี่ค่ะเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยเมล็ดค่ะเมล็ดงาเมื่อได้มาแล้วมาทำยังไงบ้าง
อันนี้เป็นเมล็ดงาขาว ไอ้ที่เราเห็นตามท้องตลาดขาวจั๊วๆอันนั้นก็คือเขา กระเทาะเอาเปลือกมันออก
อืม
คุณประโยชน์มันอยู่ที่ไอ้ตรงขาวๆเนี่ยค่ะ
อันนี้คืองาล้วนๆจากธรรมชาติ
งาค่ะโดยวิธีสกัดเย็นถ้าสกัดร้อนเนี่ย คุณประโยชน์มันจะหายมันถูกทำลายแต่ของเรานี่สกัดเย็นค่ะ
ค่ะ อืมสกัดเย็นออกมาแล้วจริงๆแล้วคืองามันจะมีคุณสมบัติในการดูแลส่วนไหนของผิวมากที่สุดคะ
มันงาเนี่ยมันมีวิตามินอ e สูงวิตามิน ซีสูงมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงในงานะคะ ประโยชน์มหาศาลอย่างที่บอกสมัยโบราณเวลาแขนหักขาหักเขาก็ใช้น้ำมันงานะคะรักษา
อืม
แต่ว่ามาปัจจุบันเนี่ยมีการวิเคราะห์วิจัยแล้วเนี่ยสามารถเอามาใช้กับ ผิวหน้าผิวกายตั้งแต่เส้นผมลงไปเลยอันนี้นะคะ
ก็จะทำให้เกิดความชุ่มชื้นด้วยนะคะในส่วนของผมแล้วก็ผิวพรรณด้วย
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ทีนี้เรื่องของงาพูดถึงเรื่องของงาแล้วผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่พี่ชูศรีได้ทำ ในแบรนด์ของดุสิตาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะที่ทำครั้งแรกจากงานี่ค่ะ
ตัวแรกเลยเมื่อก่อนเราจะทำเฉพาะเซรั่มพัดขึ้นมาตัวเดียว นะคะ ต่อมาก็เริ่มเพิ่มลายผลิตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอาอย่างนี้ดิฉันมี7ตัว
ค่ะ
เริ่ม จากการเรื่องดูแลผิวก่อนคือ อันดับแรกเลยก็คือตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าเราต้องล้างหน้าให้สะอาดผิวหน้าต้องสะอาดก่อนไม่อย่างนั้น คุณเติมอะไรดีๆเข้าไปที่ผิวมันก็จะไม่ลงสู่ผิวนะคะตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าของดุสิตาเขาแตกต่างจาก ผลิตภัณฑ์ ที่ใช้ความ ทำความสะอาดหน้า จากของคนอื่นก็คือ1นะคะเขามีสารสกัดจากงา อันที่2เขามีไมซาล่าผสมอยู่ไมซาล่าเนี่ยเขาเอาไว้เช็ดเครื่องสำอาง ออกก่อนถึงจะใช้สบู่หรือโฟมล้างหน้านะคะตัวนี้ถ้าคุณใช้แล้วคุณจะ โฟมดุสิตาของเรานะคะไม่ทำร้ายผิวนะคะเวลาคุณใช้เนี่ยหน้าคุณจะไม่แห้งไม่ตึงเลยนะคะแล้วคุณจะรู้สึกว่าหน้าที่สะอาดมันเป็นยังไง
อืม
ใช้ตัวนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นเรื่องของโฟมเป็นขั้นตอนแรกในการดูแลผิวหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ หลอดหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วใช้ได้นานไหมคะ
โอ้ นี่100 ml นะ4 เดือนยังไม่หมดเลยนะ
แสดงว่าคุ้ม
<laughs> มันใช้หน่อยเดียว
ปีหนึ่งใช้อยู่ประมาณสัก2หลอด
ใช่ใช่ใช่
นะคะ
เขา
เนื้อจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนดูไปพร้อมกันเนาะเผื่อใครที่อาจจะมองหาอยากจะเปลี่ยนโฟมหรือว่าใช้โฟมที่บ้านอยู่เป็นยังไงมีความแตกต่าง
เนื้อจะเป็นอย่างนี้ ค่ะ เขาหอมอ่อนๆหอมนิดๆเหมือนชาขาว ตัวนี้นะคะแล้วก็ ฟองเขาจะละมุนนุ่มตัวเนี้ย
ค่ะ
ไม่ใช่ฟองเยอะๆฟองเยอะๆคือเคมีมากๆแต่ถ้าไม่มีฟองเลยก็จะรู้สึก ไม่สะอาดแต่จริงๆแล้วมันสะอาดตัวเนี้ยค่ะ
ค่ะต้องผสมน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ผสมน้ำด้วยนิดหน่อย
ค่ะตัวนี้เป็นตัวแรกเลยเพราะว่าถ้าล้างหน้าไม่สะอาดใส่อะไรไปก็ไม่ดีค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากโฟมนะคะ
ค่ะ
แล้วมีอย่างอื่นอีกด้วยไหมคะ
ตัวต่อไปก็ อ๋อขอบคุณค่ะตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นเรตินอล ตัวนี้เป็นเรตินอลนะคะ ดิฉันเนี่ยเคยได้ยินชื่อเรตินอลมาหลายสิบปีแล้วนะคะแต่หาซื้อยากเมื่อ20กว่าปีที่แล้วเนี่ย มันหาซื้อยากไม่รู้จักซื้อที่ไหนไปได้ยินครั้งแรกที่อเมริกา น้องๆที่อยู่ที่โน่นเขาบอกว่าเวลาไป shelf เครื่องสำอางเนี่ยไปเลือกเลยตัวไหนที่มันมีเรตินอลให้ซื้อเลยอันนั้นมันดีมากอะไรเงี้ย แต่นาทีนั้นไม่รู้จะซื้อที่ไหนนาทีนี้ ตามท้องตลาดเยอะไปหมดเลยเรตินอลเนี่ยมีขายเยอะมากแต่คุณอาจจะเลือกใช้ไม่ถูกนะคะว่าจะใช้ยี่ห้อไหนดิฉันขอแนะนำเรตินอลของดุสิตานะคะเพราะว่าลองใช้มาแล้วเห็นผลดีถึงผลิตมาขายแล้วก็แนะนำไม่ผิดหวังนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เขามีคุณสมบัติ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน สาวๆเนี่ยจะรู้ พออายุมากมาผิวมันไม่ผลิตแล้วคอลลาเจน
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นต้องช่วยตัวนี้เพิ่ม ใช้ตัวนี้เพิ่ม
แล้วใช้ในขั้นตอนไหนคะตัวนี้
เรตินอลนะคะ เขามีประโยชน์หลายอย่าง ข้อแรกเนี่ยคือเขากระตุ้นการสร้าง เจลาติน
คอลลาเจนค่ะใช่
คอลลาเจน
ค่ะ
<laughs> เขาสร้างคอลลาเจน แล้วเขาก็ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นในทุกชั้นผิวตัวนี้นะคะ
ใช้หลังล้างหน้าได้เลย
ใช่
ใช่
ดิฉันเนี่ยผิวแข็งแรงใช้ได้เลย
อืม
ล้างหน้าเสร็จใช้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ใช้ทุกวัน แต่สำหรับคนที่ผิวแห้ง แนะนำว่า ควรจะใช้หลังจากที่ใช้ ครีมบำรุงหรือเซรั่มก่อน นะคะ ถ้าผิวไม่แข็งแรง ผิวแห้งมากๆเนี่ย
ค่ะ
ผิวแห้งมากๆ ผิวขาดความชุ่มชื้น อันเนี้ยเรียกว่าเป็นผิวที่ ไม่แข็งแรง ก็อาทิตย์หนึ่ง3วันก่อนนะคะ สิ่งสำคัญก็คือว่าจะต้องใช้คู่กับกันแดด อันนี้เราใช้เฉพาะกลางคืน กลางวันเราไม่ใช้
ค่ะ
ใช้เฉพาะกลางคืน
อืม
แล้วก็ตื่นเช้ามาต้องกันแดดทุกวัน
อืม
ตัวนี้ค่ะ
ค่ะโอ้โฮผลิตภัณฑ์กี่ตัวแล้วคะที่เราพูดถึง
สองแล้ว
สองตัวแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวถามน้องอันวาหน่อยว่าอันวามีส่วนช่วยในการ แนะนำผลิตภัณฑ์หรือว่าช่วยในเรื่องอะไรบ้างที่ดุสิตาค่ะ
ค่ะหลักๆเลยก็จะช่วยในการโปรโมตสื่อสารค่ะว่าแต่ละตัวมีคุณสมบัติอะไรแล้วก็มีตัว Active Ingredient อะไรบ้างในการดูแลผิวพรรณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ลูกค้าเราจะได้เข้าใจมากขึ้นเพราะว่าหลักๆแล้วลูกค้าเราส่วนใหญ่ก็จะอายุ40ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำยังไงให้เขาเข้าใจง่ายแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ได้ถูกวิธีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้อันวาอายุเท่าไรแล้วคะโทษทีนะที่ถาม
ใช่ อายุ 28แล้วค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
28แล้วแต่คือแบบหน้าเด็กมากนะคะแล้วทีนี้เวลาที่เรามีการไลฟ์เนี่ยเราจะแนะนำเรื่องของการดูแลผิวพรรณหรือว่าการที่จะดูแลผิวพรรณเนี่ยมันควรที่จะเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไรอันวาเดี๋ยวแชร์ความรู้ตรงนี้หน่อยค่ะ
อา จริงๆแล้วเข้าสู่วัยรุ่นเราก็เริ่มดูแลได้เลยนะคะอย่างอายุจริงๆตั้งแต่เริ่มขึ้นมัธยมเนี่ยก็เริ่มทาครีมกันแดดไว้เลยก็จะดีค่ะใช่เพราะว่าหลักๆแล้วตัวที่ทำลายผิวเราเลยเนี่ยก็จะเป็นแสงแดดเนี่ยแหละค่ะถ้าทาครีมกันแดดเร็วลงมอยส์เจอไรเซอร์ได้เร็วเราก็จะดูแลผิวให้เด็กไปได้เร็วกว่าคนอื่นค่ะเรียกว่าเริ่มต้นเร็วมีชัยไปกว่าครึ่งเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วทีนี้วัยรุ่นเนี่ยจะมักสังเกตเห็นเขาจะมีปัญหาเรื่องของสิวกันเยอะหน่อยโดยเฉพาะ
อา
วัยช่วงที่จะเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยผลิตภัณฑ์เหล่านี้สามารถที่จะ กลุ่มนั้นเขาใช้ได้ไหมเขาใช้ตัวไหนได้
อาใช้ได้เลยค่ะจริงๆหลักๆแล้ววัยรุ่นเนี่ยที่สำคัญเลยก็มี2ตัวค่ะก็คือโฟมล้างหน้าแล้วก็จะเป็นตัวครีมบำรุงค่ะที่ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นค่ะแล้วก็อ้อจริงๆน่าจะ3ตัวค่ะเพราะว่าต้องมีครีมกันแดดด้วย
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะวัยรุ่นเนี่ยจริงๆตัวโฟมล้างหน้าเราเนี่ยเหมาะเลยเพราะว่าเขาจะช่วยล้างสิ่งสกปรกสิ่งอุดตันได้อย่างหมดจดเลยวัยรุ่นเนี่ยเราจะรู้เลยว่าน้องๆเขาก็จะค่อนข้างตากแดดเยอะเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกเหงื่อพวกฝุ่นอะไรพวกเนี้ยคือตัว ของเราเนี่ยก็จะช่วยได้ขจัดได้หมดจดเลยด้วย Micellar Water ขั้นตอนเดียวเลยค่ะ แล้วก็หลักๆต่อมาเลยเนี่ยก็คือลง ตัว Moisturizer ให้มันผิวได้ชุ่มชื้นค่ะ ก็คือตัวดุสิตาจะมี 2 ตัวหลักๆเลยค่ะ ก็จะมีตัวเซรั่มกับตัวครีมค่ะ ก็คือใช้คู่กันได้ แล้วที่สำคัญน้องๆก็อย่าลืมลงครีมกันแดดนะคะ ตัวครีมกันแดดเนี่ยคือค่า SPF 50 PA 4 บวกเลยก็จะดีค่ะ ก็ช่วยป้องกันแดดได้ดีเลย
อืมนะคะก็คือดูแลตัวเองตั้งแต่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเราก็จะทำให้ผิวขอ่งเรามันดูเด็กลงทุกวันนะคะผิวเราก็จะไม่ถูกทำลายนั่นเองนะคะ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับวัยรุ่นที่กำลังเขาเรียกว่ากำลังเลือกที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเนี่ยก็ขอให้ดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มันเหมาะกับเราด้วยแล้วทีนี้อาจจะมีวัยรุ่นบางคนที่เขาชอบเล่นกีฬาแบบนี้เหงื่อเยอะอะไรอย่างเงี้ยต้อง ผิวมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวไหนเหมาะบ้างคะ
อ่า
ตัวนี้ทำให้ไม่มัน
ตั วนี้เลย ตัวเซรั่มของเราเนี่ยก็จะช่วยในการ ควบคุมความมันด้วยนะคะแล้วก็ผิวถ้าไม่แข็งแรงเนี่ยเขาก็จะช่วยปรับให้ผิวแข็งแรงขึ้นตัวน้ำมันที่ผลิตออกมาเนี่ยพอผิวแข็งแรงแล้วมันก็จะผลิตออกมาได้น้อยลงนะคะตัวนี้เลยหลักๆก็จะเป็นตัวนี้ที่เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะคะแนะนำได้แล้วก็จะมีโฟมล้างหน้าจริงๆแล้วถ้าเล่นกีฬาบ่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วผิวมันหน้ามันเนาะ จริงๆแล้วหลังเล่นกีฬาเสร็จเนี่ยล้างหน้าเลยทันทีก็ดีค่ะจะได้ไม่ต้องมีเหงื่อใครหรือว่าสิ่งสกปรกสะสมระหว่างวันเนาะ
ค่ะ อืม
ก็แนะนำค่ะ
คือถ้าล้างหน้าบ่อยนี่มันก็ไม่มีผลกับเรื่องของสิวใช่ไหม
อ่า ไม่มี ล้างหน้าบ่อยไม่ได้ทำให้ผิวแห้งค่ะจริงๆต้องเลือกผลิตภัณฑ์ให้ดี ถ้าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ล้างแล้วผิวเอี๊ยดผิวแห้งเนี่ยก็จะไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไรเนาะเพราะว่ามันทำให้ผิวเราขาดน้ำขาดความชุ่มชื้นอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนการทำลายผิว
ใช่แนะนำให้เลือกผลิตภัณฑ์ให้ดีในการล้างหน้าเนาะจะได้ล้างได้บ่อยๆเลยหลังออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะเราก็ล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดีเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อนะคะก็ถือว่าเป็นการแชร์เรื่องของข้อมูลกับคนที่ใช้จริงให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วก็อยากจะลองเอาไปปรับดูกับเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ที่บ้านแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมเองนะคะที่ติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะติดตามผ่านทางหมายเลข11ที่บ้านนะคะที่ทีวีที่บ้านแล้วก็ชมออนไลน์นะคะทักทายคุณวิไลวรรณด้วยนะคะกำลังรับชมไปพร้อมๆกันค่ะแล้วก็มีคุณขวัญนางด้วยนะคะมีการรับชมแล้วก็อีกหลายท่านเลยทีเดียวนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะเราอยู่กันกับผลิตภัณฑ์จากงาจากดุสิตานี่เองนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพักกันก่อนแต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวยังมีอีกผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ดูแลเรื่องของผิวหน้าผิวกายด้วยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ ค่ะติดตามกันต่อนะคะคุณผู้ชมกับรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานค่ะเราอยู่กันกับบริษัท ดุสิตาเป็นผลิตภัณฑ์จากงานะคะที่ดูแลผิวกายโดยเฉพาะเรื่องของสกินแคร์ที่สำหรับใครกำลังมองหาอยู่ว่าเอ๊ะจะนำผลิตภัณฑ์แบบไหนที่มันดูแลผลิตภัณฑ์นะคะผิวหน้าผิวกายของเราแบบนี้ดุสิตาวันนี้มีคำตอบให้นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันไปได้2ตัวแล้วผลิตภัณฑ์ได้2ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะอยากให้น้องอันวาได้แนะนำเพิ่มเติมหน่อยว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนเพิ่มเติมอีกเผื่อคุณผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่แล้วก็อยากจะลองเอาไปใช้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะหลังต่อจากคุณชูศรีเลยเนาะแล้วก็ตัวถัดมาเลยค่ะก็จะเป็นตัวเซรั่ม plus ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 85 ml นะคะตัวนี้หลักๆเลยคือจริงๆแล้วเป็นตัวแรกที่ผลิตออกมาของดุสิตาเลยค่ะตัวเนี้ยเขาเป็น top seller เลยค่ะขายดีมาตลอด 3-4 ปีที่เราทำแบรนด์นี้มาเลยค่ะตัวนี้นะคะหลักๆแล้วเขาจะมีสารสกัดจากงานะคะที่เป็นสารสกัดเย็นค่ะแล้วก็ตัว Active Ingredient ที่เป็นนวัตกรรมใหม่เลยที่ทำให้ตัวเนี้ยใช้ดีมากๆเลยคือตัวโอเมก้าไลท์ค่ะตัวโอเมก้าไลท์เนี่ย มันจะช่วยให้เซรั่มที่เป็นน้ำมันเนี่ยค่ะทำให้สารสกัดต่างๆเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวชั้นลึกได้ค่ะปกติเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำมันเนาะมันก็จะแค่เคลือบผิวใช่ไหมคะแต่ว่าตัวเนี้ยทำให้ผลิตภัณฑ์เราซึมเข้าสู่ผิวชั้นลึกได้เลย นี่ เดี๋ยวลอง <laughs> ลองเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะก็จะเป็น
เป็น oil
น้ำมันใสๆอย่างนี้เลยค่ะใช่เป็นเนื้อ oil ค่ะ
แต่ oil มี2ชนิดนะ มีแบบเคลือบผิวกับแบบซึมของเราเป็นแบบซึม
ใช่แบบซึมค่ะ
ซึมเร็วมากเพราะมีโอเมก้าไลท์เนี่ยค่ะโอเค
อืมตัวนี้เห็นว่าคุณชูศรีใช้นวดหน้าด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่
ต้องนวดช่วงไหนคะนวดช่วงไหนเหมาะ
ถ้าใครหา ก่อนนอนก่อนนอน ล้างหน้าเสร็จจะใช้ตัวนี้นวดดีมากเลยนะคะถ้าใครที่ชอบนวดหน้าแล้วหาตัวนวดหน้ายังไม่เจอตัวนี้ใช้ดีมาก
แล้วก็เป็นคนที่แบบมีเวลาในการดูแลตัวเองดูแลผิวพรรณด้วยนะคะตัวนี้เหมาะ
อา ใช่ ผิวด
ตอบโจทย์นะคะเป็นการ
ี
ตัวนี้
<chuckles>
ดูแลผิวพรรณได้เป็นอย่างดีในช่วงกลางคืนด้วย
เดี๋ยวไม่ทัน
<chuckles> เดี๋ยวไม่ทัน <chuckles> โอเคจริงๆพอเราลงตัวเซรั่มเสร็จเนาะเราก็ลงตัวครีมต่อได้เลยค่ะตัวนี้เราผลิตขึ้นมาเพราะว่าเพื่อให้ตอบโจทย์สำหรับคนที่
<laughs> เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทันเวลา
ผิวแห้งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนาะแล้วก็อายุขึ้นมาใช้เซรั่มตัวเดียวอาจจะไม่เพียงพอเราก็เลยเพิ่มตัวครีมเข้ามาด้วยค่ะตัวเนี้ยจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ช่วยเติมน้ำให้กับผิวนะคะตัวเนี้ยใช้แล้วนอนตื่นขึ้นมาคือผิวจะฟูขึ้นมาเลยค่ะตัวนี้เหมาะมากๆตัวนี้นะคะจะเป็นตัวครีมค่ะเรียกว่า Ageless Cream เลยก็คือช่วยให้กักเก็บน้ำแล้วก็ทำให้ชะลออายุของผิวไปได้ให้วัยเด็กเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆเลยค่ะ
ถ้าอายุไม่มากแค่ตัวนี้ก็พอ แต่ถ้าอายุมากขึ้น ต้องตัวนี้
อืม
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เนี่ยเป็นสุดยอดชอบมากตัวนี้
ค่ะ
มันทำให้ผิวอิ่มฟู
อืมจากผู้ใช้จริงด้วย
ทากลางคืน ใช่ใช่แต่ต้องใช้ในปริมาณที่มากพอนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าผิวคุณแห้ง ผิวคุณกร้าน ผิวคุณ
ประหยัดใช้นี่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ คือแห้งมากใช่ไหมแห้งกร้านเนี่ย แล้วไปใช้บางๆอ่ะ
อืม
มันจะพอได้ไงผิวแห้งจัดเนี่ย
อืม
เหมือนภาษาหมอบอกว่าใช้ยาไม่ครบโดส
อ๋อค่ะ
ตัวนี้ต้องใช้เลย
อันเดียวกันอืม
ต้องใช้เยอะๆเลย ในปริมาณที่มากพอนะคะ โอเค
ไม่ต้องไปงกกับความสวยนะคะสวยมีเพียงพอ
<laughs>
ตัวนี้สุดยอดจริงๆ
ใช่ค่ะ
ตัวโปรดเลยตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะตัวต่อมาให้คุณชูศรีแนะนำไหมคะนี่ตัวนี้จริงๆแล้วเป็นตัวครีมกันแดดของเราเนาะก็คือค่า
กันแดด เอาเลย
SPF 50 PA 4บวกเลยแล้วก็ตัวนี้คือเขาจะมีเขาเรียกว่าผสมเนื้อรองพื้นด้วยใช่เขาจะปกปิดดีมากๆเลยค่ะตัวนี้ ใช่ใครที่มีอายุขึ้นมาหน่อยอยากปกปิดฝ้ากระหรือว่ารอยเล็กๆบนใบหน้านะคะตัวนี้ก็คือใช้ปกปิดได้เลยแล้วก็ใช้ขั้นตอนเดียวได้เลยในการลงครีมกันแดดคือช่วยประหยัดเวลาไปได้เลยค่ะแล้วตัวต่อมาก็จะเป็นตัวเซรั่มผม
ขอนิดนึง
ค่ะเชิญ
ขอเพิ่มนิดนึงไอเนี่ย SPF 50บวกบวกบวก4บวกนะคะ แต่จริงๆ ก่อนเอาไปจดอย.เราเอาไปเข้าห้องทดสอบเนี่ยของเราได้ถึง170นะคะตัวนี้
นะเรามีการทำเทสในผลิตภัณฑ์ทุกตัวของเราเลยเนาะ
ใช่แล้วก็ ใช้แล้วก็ลดขั้นตอนการใช้แป้งด้วยตัวเนี้ย หน้าเนี่ยจะฉ่ำทั้งวัน สวยทั้งวันตัวเนี้ยมันช่วยนะคะ แล้วก็รับประกันเรื่องหน้าไม่วอกไม่ลอยตัวนี้
วันนี้ก็ใช้มา
นะคะ ใช้มาใช้ทุกวัน <laughs> แล้วก็
<laughs>
สำหรับคนที่หน้าแห้งมากๆ อาจจะเจอปัญหาเวลาเกลี่ยเนี่ยเกลี่ยไม่ง่าย อันนี้ของเราไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แต่ถ้าคนแห้งมากผิวแห้งมากต้องใช้แต้มเป็นจุดๆนะคะ แล้วค่อยเกลี่ยตัวนี้ค่ะ แล้วก็ เด็กๆที่เขาใช้กันนะเป็นรองพื้นกัน มันจะบางอ่ะ แต่รุ่นนี้แล้วเนี่ย ต้องการการปกปิดที่ดีต้องใช้ตัวนี้ เพราะเนื้อเขาจะ นั่นนิดนึง ค่ะ โอเค ต่อไป
ไปต่อที่เซรั่มผมกันดีไหมคะตัวเซรั่มผม อันนี้
เอาเลย
<laughs> อะไรนะคะ ตัวนี้เซรั่มผมของเราก็หลักๆเลยคือจะช่วยทำให้เส้นผมแข็งแรงขึ้นนะคะก็คือถ้าหลังสระผมเสร็จเนี่ยใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะตอนผมหมาดๆนะคะตอนเป่าผมหรือว่าหวีผมเราจะรู้สึกได้เลยว่าผมเราไม่ชี้ฟูแล้วก็ไม่พันกันนะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการใช่ๆจะช่วยดูแลเส้นผมแล้วก็ช่วยในการกระตุ้นของเส้นผมให้เกิดใหม่ด้วยค่ะตัวนี้เลยจะเป็นตัวเซรั่มผมนะคะ
สลวย คือ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะคะ ยังต้องใช้เวลาว่า 2 อาทิตย์เดือนหนึ่ง3 เดือน4 เดือน แต่ตัวนี้นะคะ คุณเพียงใช้ครั้งแรกคุณก็จะประทับใจเลยว่า ผมคุณนุ่มหวีง่าย แล้วก็สลวยตัวนี้ ยิ่งผมตรงๆนะคะ ผมตรงอย่างเงี้ย แต่ถ้าผมดัดอย่างเงี้ยนะคะ เวลาใช้นี่ก็จะช่วยในเรื่องเวลาคุณไปไดร์ผมเป่าผมนะคะ ก็จะช่วยปกป้องความร้อนจากไดร์แต่ถ้าผมไม่ได้ดัดเนี่ยใช้ครั้งเดียวประทับใจเลยค่ะ
อื้อฮือตอบ โจทย์มากนะคะขายเก่งด้วยนะคะแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้สนใจผลิตภัณฑ์หรืออาจจะลองแวะไปดูเรื่องของรีวิวอะไรอย่างงี้ค่ะมีช่องทางในการที่จะติดต่อหรือว่าน้องอันวาเองมีการไลฟ์ในช่วงไหนบ้างแนะนำคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
Thank you Thank you
เพจเราก็จะมีช่องทางการติดต่อจะมี Facebook นะคะแล้วก็มีตัว TikTok ด้วยค่ะ Facebook เราก็จะชื่อว่าดุสิตาแคร์ได้เลยนะคะก็ search เข้าไปได้เลยค่ะแล้วก็ตัว TikTok เราก็ดุสิตาแคร์เหมือนกันค่ะ search เข้าไปได้เลยค่ะก็จะมีรีวิวมีวิธีแนะนำการใช้นะคะแล้วก็จะมี เขาเรียกว่า บอกคุณสมบัติต่างๆของผลิตภัณฑ์เราด้วยค่ะก็คือเข้าไปติดตามตรง2ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้เผื่อมีใครที่แบบสนใจแล้วก็เข้าไปดูไปสั่งเยอะๆแบบเนี้ยเรามีเขาเรียกว่าเป็นโรงงานผลิตที่เพียงพอไหมเดี๋ยวพี่ชูศรีเล่าตรงนี้หน่อยว่าเรามีเพียงพอแน่นอนแล้วก็ได้รับอย.ด้วยได้รับมาตรฐานด้วยค่ะ
โอ้ ของเราไม่ต้องห่วงเรื่องสินค้าไม่เพียงพอนะคะ เรามีการบริหารจัดการที่ดี รับรองว่า ไม่ขาดตลาดแน่นอน
ค่ะ
โรงงานของเราก็ได้รับ GMP ด้วยนะคะผ่านมาตรฐานค่ะ
นะคะสำหรับใครที่ฟังอยู่แล้วก็กำลังลองตัดสินใจว่าลองใช้ผลิตภัณฑ์ของดุสิตาดีไหมก็ลองได้เช่นเดียวกันนะคะเข้ามาแวะเข้ามาถามก่อนก็ได้นะคะทีนี้เดี๋ยวถาม
ใช่
เชิญเชิญเชิญปักปากกา
พี่ชูศรีเพิ่มเติมหน่อย มีการออกอีเวนต์งานต่างๆด้วยไหมคะที่ไหนบ้างอย่างไร
อ๋อ อ๋อ ล่าสุดนี่ก็ไปออกที่เมืองทอง
ล่าสุด
เราเป็นสินค้าโอท็อป5ดาวของจังหวัดอุบลนะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็เวลาราชการเขามีที่ไหนเขาก็จะติดต่อว่าช่วยไปออกบูธหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เวลามีงาน แถวเนี้ยค่ะ
ค่ะก็คือสามารถที่จะ ติดตามไปตามงานตามอีเวนต์ตามงานใหญ่ๆหรือว่างานทั่วไปในระดับจังหวัดหรือว่าระดับประเทศระดับภาคก็ได้เช่นเดียวกันเราก็จะเห็นดุสิตาเอาสินค้าไป
สินค้าเราเนี่ยส่งไปขาย เขมรด้วยนะ ไปออกอีเวนท์ที่เวียดนามด้วยนะ เรามีอย.ของเวียดนามนะคะ
นะคะก็ส่งขายหลายที่นะคะต่างประเทศก็ส่งเช่นเดียวกันเป็นผลิตภัณฑ์จากงาด้วยนะคะเอาช่วงท้ายใกล้จะหมดเวลาแล้วให้น้องอันวาได้ฝาก
เชิญปักตะกร้าหน่อยสิ <laughs>
หรือว่าใครที่อยากจะเป็นตัวแทนอย่างแบบนี้สามารถที่จะมาเป็นเขาเรียกว่าเป็น creator ที่จะเป็นนายหน้า TikTok เป็น creator อะไรต่างๆแบบนี้เราได้แบบแชร์ตรงนี้ปักตะกร้าให้กับ อ่า
จริงๆสามารถปักตะกร้าได้ค่ะใช่เพราะว่าที่ผ่านมาดุสิตาเขาก็เพิ่งเริ่มมีเขาเรียกว่าเข้าไปเข้าร่วมกับ
ค่ะ
TikTok ค่ะก็คือใครที่สนใจก็สามารถปักตะกร้าได้เลยเราก็จะมีค่าคอมให้ด้วยนะคะสำหรับผู้คนที่ปักตะกร้าเนาะถ้ามียอดซื้ออะไรเข้ามาก็จะได้ตัวค่าคอมนี้เข้าไปด้วยค่ะก็คือเข้า
อืม
TikTok แล้วก็ปักตะกร้าดุสิตาสินค้าที่สนใจได้เลยก็คือสามารถส่งคำขอเข้ามาขอผลิตภัณฑ์เราไปลองใช้ฟรีได้ด้วยค่ะตัว TikTok ที่เราจะปักตะกร้านะคะ
อาก็ลองดูก็แล้วกันนะคะไม่ใช่ว่าไปปักได้เลยนะแล้วก็เอาคลิปนั้นมาก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ไปนะคะเพราะว่า TikTok เขาก็จะมีกฎระเบียบอะไรเยอะแยะมากมาย่เราก็ต้องดูนโยบายก่อนที่สำคัญก็คือแนะนำให้
ใช
ส่งคำขอมาขอผลิตภัณฑ์จากดุสิตาไปรีวิวก่อนหรือว่าอาจจะซื้อผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งแล้วก็เอาไปรีวิวเองแล้วก็ปักตะกร้าลงตรงนี้เรื่องของลิขสิทธิ์นี่คือไม่โดนบล็อกแน่นอนนะคะอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการตลาดไม่วาย
<chuckles>
by ทีวีอีสานนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะผู้จัดการดุสิตานะคะคุณชูศรีกตัญยุตานันท์นะคะแล้วก็น้องอันวาค่ะคุณพันธิวากิจเพิ่มเกียรตินะคะการตลาดดุสิตาทั้งสองท่านที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานนะคะสำหรับใครหรือว่าร้านค้าสนใจที่อยากจะมาเป็น มาออกรายการแบบนี้ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้เรายินดีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีนะคะรายการนี้สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือตลาดไม่วายสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ